เป็นอิสระละ หลังจากที่โดนแบนเป็นเดือนทุกคน อืม ไม่รู้ว่าจะได้ของอะไรหรือเปล่านะ โดนแบนเป็นเดือนนะ จะไม่ให้ของชดเชยเลยหรือไงวะ โดนแบนแบบชนิดว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรไหม แต่โดนแบนนะทุกคน ทีมงานขอแจ้งให้ทราบว่าจะดำเนินการกับผู้เล่น ซึ่งกระทำผิดเงื่อนไข อะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้ผิดนะ มาโดรหัสผมเฉย โห มันน่านักไหมล่ะ ตั้งเป็นเดือน ผมถ้าผมเก็บรูบี้ป่านนี้ผมได้สุ่มไปแล้ว ผมก็เลยว่าไม่สุ่มดีกว่านะ อีเวนต์นี้ เออ ก็ดู ไม่มีอะไรให้ผมเลยนะ แบนรหัสผมเล่นๆไปตั้งเป็นเดือน อะไรไม่รู้นะฮะ ของนี้ก็ไม่มีอะไรให้นะ ของชดเชย จะชดเชยทำไมวะดิ หาว่าเราโปรนะ โอเคนะครับผมก็เข้ามาดูมาเช็คว่าเพชรเราได้หรือเปล่านะ เหลือหรือเปล่า ก็ไอดีนี้ก็ไม่ได้เล่นเป็นเดือนนะ เออ เพราะว่ามันโดนแบน แบนก็แบนผิดอะทุกคน เออ ดูตัดตัดแต้ม พี วี พี ผม เออ มันคงไม่ได้ตัดหรอก การล็อกอิน กรุณา อ๋อ ตอนรับการกลับมาว่าสั้น นี่บอก นี่บอกที่ให้การกลับมา มันจะได้ทุกคนเปล่าวะ เออ ก็ยังดีนะฮะ ก็ได้มา ถือว่ายังได้นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าแบบนี้ก็แบนไปอีกนะ อืม อีเวนต์หน้า <laughs> แบนอีกเลย เคลียร์ stage หลักสิบครั้ง นึกว่าเราเป็น ไอ ดี ใหม่หรือไงวะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปสุ่มกาชากันนะ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผม ก็จะไม่ตัดต่อก็จะลงสดๆเลยแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย